ภายหลังวันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมาศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยกรณีศักดิ์สยามชิดชอบอดีตรัฐมนตรีคมนาคมใช้นอมินีซุกหุ้นห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่นเพื่อเอื้อประโยชน์ต่อตัวเองสำหรับคำพิพากษาที่เกิดขึ้นรัฐธรรมนูญ 2560 มาตรา 160 วงเล็บ 8 ได้กำหนดว่ารัฐมนตรีต้องไม่เป็นผู้ที่พ้นจากตำแหน่งเพราะกระทำการอันเป็นการต้องห้ามตามมาตรา 187 มาแล้วไม่ถึง 2 ปี นับถึงวันแต่งตั้งก็หมายความว่าศักดิ์สยามจะต้องรอเวลาอีก 2 ปีนับจากวันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยก่อนจะมีสิทธิ์กลับมาเป็นรัฐมนตรีได้อีกครั้งแต่อีกด้านก็เป็นชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยในฐานะแกนนำพรรคภูมิใจไทยที่ยังมั่นใจว่าในอนาคตศักดิ์สยามจะกลับมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีแน่นอนแต่ก็ขึ้นอยู่กับศักดิ์สยามว่าจะตัดสินใจอย่างไร อย่างไรก็ตามหากย้อนไปที่ตระกูลชิดชอบบ้านใหญ่แห่งเมืองบุรีรัมย์ก็เป็นชัยชิดชอบอดีตประธานรัฐสภาได้วางอนาคตให้ศักดิ์สยามชิดชอบลูกชายคนเล็กให้เดินตามรอยพี่ชายเนวินชิดชอบเข้าสู่ถนนการเมืองใหญ่ตั้งแต่ปี 2544 ภายหลังที่ศักดิ์สยามลาออกจากตำแหน่งปลัดอำเภอสังกัดกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยก็ผันตัวมาลงสมัครสสบุรีรัมย์สังกัดพรรคชาติไทยและชนะการเลือกตั้งได้เป็นสสสมัยแรกต่อมาในปี 2548 ศักดิ์สยามได้เป็นสสอีกสมัยในสีเสื้อพรรคไทยรักไทยและได้รับแต่งตั้งให้เป็นประธานคณะทำงานรัฐมนตรีมหาดไทยในยุคของพลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะจากนั้นภายหลังเหตุการณ์รัฐประหาร 2549 ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคไทยรักไทยพร้อมตัดสิทธิทางการเมืองกรรมการบริหารพรรคเป็นเวลา 5 ปีซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีชื่อศักดิ์สยามรวมอยู่ด้วยกระทั่งปลายปี 2551 เนวินพร้อมสสในกลุ่มได้หันมาสนับสนุนอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นนายกรัฐมนตรีส่วนพรรคภูมิใจไทยก็ได้โควต้าคุมกระทรวงใหญ่อย่างมหาดไทยและคมนาคมในเวลานั้นศักดิ์สยามได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานคณะทำงานรัฐมนตรีมหาดไทยในยุคของชวรัตน์ ชาญวีรกูลแต่ก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากหลายฝ่ายว่าเนวินมีส่วนสำคัญต่อการขับเคลื่อนองคาพยพของฝ่ายการเมืองในกระทรวงมหาดไทยด้วยหรือไม่ต่อมาในปี 2562 เนวินมอบหมายให้ศักดิ์สยามเป็นแม่ทัพคู่กับอนุทินชาญวีรกูลในหมากหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยลงสู้ศึกเลือกตั้งและได้เข้าร่วมรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้สำเร็จโดยที่ศักดิ์สยามได้รับตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีคมนาคมและแล้วการเลือกตั้งในปี 2566 เนวินได้ส่งทายาทคนสำคัญอย่างชัยชนกชิดชอบลงสมัครสสบุรีรัมย์เป็นครั้งแรกซึ่งชัยชนกถือว่าเป็นรุ่นที่ 3 ของบ้านใหญ่ตระกูลชิดชอบทีมเนวินฝากความคาดหวังไว้กับเส้นทางการเมืองในอนาคตอย่างไรก็ตามเมื่อถึงปี 2567 ศาลรัฐธรรมนูญลงมติเสียงข้างมาก 7-1 ชี้ว่าศักดิ์สยามให้นอมินีถือหุ้นห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญและมีคำสั่งให้ศักดิ์สยามหยุดปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีโดยจากคำวินิจฉัยที่เกิดขึ้นก็กลายเป็นแรงส่งลูกใหญ่ไปถึงตระกูลชิดชอบทันทีดังนั้นต้องจับตาว่าหลังจากนี้ตระกูลชิดชอบจะเดินต่อไปในเส้นทางการเมืองอย่างไรโดยเฉพาะจากพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีศึกษาธิการซึ่งเป็นพี่ชายของศักดิ์สยามและเป็นน้องชายเนวินกับเดิมพันการสร้างผลงานทางการเมืองของตระกูลชิดชอบนับจากนี้